ดกมากเลย ตั้งรอ คืออยากจะบอกว่าพี่สีเกิดมั้งคะถามเรื่องต้นแอปเปิลเนาะ พอดีไอมีเวลาก่อนจะออกไปทำงานนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ผ่านทาง ตัวนี้ไอคิดว่าตัวนี้น่าจะ พี่พึ่งไอพาดูแอปเปิลค่ะ มีพี่ๆถามมาว่าแอปเปิลมันดกไหมนะคะ มันดกมากเลยนะ ดกจริงๆทุกคน ปีนี้แทบจะไม่ได้ดูแลเขาเลยนะ ดกมากแต่เราจะมาดูเราจะเก็บช่วงสิ้นเดือนสิงหา เพราะตอนนี้เขายังไม่สุกนะคะ เขาแดงเฉยๆถึงตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วค่ะพี่พึ่ง นู่นน่ะ มันดกมากจริงๆพี่พึ่ง เห็นไหมคะ โนม ตอนนี้คือไอ คิดว่าน่าจะไปหาไม้ สวัสดีบ่าวพงษ์ค่ะ <laughs> มากเลยไอเห็น อะไรนะ ไอเห็นคอมเมนต์อยู่ ไอเห็นคอมเมนต์ของบ่าวพงอยู่นะคะ ก็ไออาจจะยังไม่ได้ตอบนะคะ หรือว่าตอบแล้วก็จำไม่ได้ <laughs> ตอนนี้สมองเบลอ แต่ว่าก็คืออ่านแล้วก็จะกดหัวใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจ ไอกำลังจะเตรียมตัวไปทำงานทุกคนไอไม่มีที่วางกล้อง คืออยากให้ทุกคนเห็นแอปเปิลไงข้างหลัง <laughs> เพราะมีคนถามมาไอก็เลยนี่แหละมาอัปเดต คือไอทำงานวันนี้ไอทำงานเที่ยงตอนนี้อีกประมาณ 15 นาที 11 โมง พอดีว่าไอหุงข้าวอยู่นะคะทำกะเพราเนื้อเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยจะหุงข้าวไว้อีก หุงไว้เพิ่ม ข้าวที่จะห่อไปทำงานเนี่ยมันมีแล้วแหละ แต่ว่าคือก็เผื่อ พี่ขุนแกจะกินผัดกะเพราด้วยไงไอก็เลย หุงข้าวไว้เผื่อให้แกด้วยทุกคน เดี๋ยวนะไปหาเก้าอี้ก่อน กลับมาก็ ยังสะเงาะสะแงะอยู่ ยังแบบ ยังไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่เอาจริงๆมันก็ยังมีอาการน่ะแหละ อาการก็คือ แบบประมาณสักประมาณบ่าย 4 โมงก็เริ่มเหนื่อย 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นก็จะเริ่มง่วง ง่วงแล้วก็แสบตา แต่เราเมื่อวานไอไปทำงานเนาะที่ไอทำคลิปให้ทุกคนดูที่ไอปั่นจักรยานไปทำงานนั่นแหละเป็นวันแรกที่ไอไปทำงาน เกือบตาย ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะค่ะพี่เดี๋ยวไอปั่นจักรยานไปออกไปสักประมาณ 11 โมงครึ่งก็ทันค่ะมีเวลาที่จะคุยกับทุกคน อ้าวน้องดุยังเดินไปทำงานเหมือนเดิมไหมพี่ ปั่นจ้ะ คือถ้าอากาศมันดีนะ เดินไปมันก็จะฟินเนาะแต่วันนี้รู้สึกมันจะเย็นๆนิดนึงนะ อากาศค่อนข้างเย็น ก็ปั่นไปก็ดีแล้วจะได้ถึงเร็วๆกลับมาตอนเย็นๆวันนี้เลิกงาน 2 ทุ่มครึ่งก็ ถ้าเราปั่นจักรยานไปมันก็ เวลาเราเลิกงานอะเราใจเรามันอยู่ที่บ้านไง <laughs> ก็รีบปั่นปั่นปั่น <laughs> ถ้าเดินก็ใช้เวลา 30 นาที ถ้าปั่นจักรยานก็คือ ใช้เวลาแค่ประมาณ 12 นาทีนะคะ อย่างเมื่อวานที่ทำคลิปให้ทุกคนดูปั่นออกไปจากบ้าน แต่มันจะมีบางช่วงที่มันไม่สะดวกในการถ่ายคลิป เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเลี้ยวนะคะ เลี้ยวโค้งแล้วก็ลงเนินอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คืออันตรายเราก็ไอก็จะกดปิดไปก่อน แต่ว่ามันก็เป็นช่วงแบบไม่ได้นานนะคะ ระยะเวลาที่ปั่นเนี่ยคือเอาจริงๆเลยเคยจับเวลาก็คือ 12 นาทีนะคะ ปั่นแบบไม่ต้องเร่งมากนะ ปั่นแบบธรรมดานี่แหละนะคะ <laughs> ดุสบายดีนะ ดุยังทำงานอยู่บริษัทเดิมหรือเปล่า พี่ไอ๋ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเนาะ ตอนกลับเมืองไทยอ่ะ ทุกคนคือ ตอนกลับเมืองไทยคือรู้สึกเป็นไม่สบายอ่ะ ทุกคนมัน จะพูดยังไงดีมันร้อน มันร้อนแล้วเราเวลาเราออกไปทำกิจกรรมอ่ะ มันก็ร้อนจนแบบ ทุกคนรู้ไหมว่าแบบ คือเวลาเพื่อนมาเจอเราอะนะมันจะมีเพื่อนเพื่อนที่ชื่อจุ๋มอะคือบ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากแบบเวลาบางทีเพื่อนเลิกงานเนี่ยเพื่อนก็แวะมา มันก็บอกโอ้โฮแกสภาพแกดูไม่ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือไปอาทิตย์แรกนอนแบบ นอนไม่ได้เลยอะทุกคน นอนไม่ได้แล้วก็ตัวบวม ตัวบวม บวมฉุเลย คือด้วยอากาศร้อนแล้วก็ดื่มน้ำ ดื่มน้ำตลอด ดื่มน้ำเยอะ ตัวก็บวม บวมมือบวมเท้าบวมขาบวมบวมไปหมดจนคิดว่าตัวเองมีปัญหา เป็นไตมีปัญหาหรือเปล่า แล้วคราวนี้ก็มันมีวันหนึ่งที่จะต้องไปสอบใบขับขี่ใช่ไหมคะไปต่อใบขับขี่แล้วพอดีว่าใบขับขี่มันหมดอายุเกินปีหนึ่งก็เลยต้องสอบใหม่สอบข้อเขียนใหม่ก็เลยไปเอาใบรับรองแพทย์นะคะตาม เขาเรียกอะไรอะ ตามที่มันควรจะต้องยื่นน่ะนะคะก็มีใบรับรองแพทย์แล้วคราวนี้ตอนไปเอารับรองแพทย์ก็คือไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาก็เลยตรวจความดันนะคะความดันสูงมากทุกคนแบบพุ่งขึ้นไป150ทีนี้ก็เลยบอก พยาบาลว่า คือไม่ได้นอนมา ตั้งแต่ landing นะคะไอมาถึงเมืองไทยวันที่27มิถุนาเนาะไอก็คือแทบจะไม่ได้นอนในแต่ละคืนนะทุกคนเหมือนเราตื่นตลอดเวลาใจเราก็จะเต้นแบบเต้นรัวๆเร็วๆแบบเหมือนเหนื่อยเหมือนเราจะเป็นลมนะคะแต่พอไปวัดความดันความดันสูงขึ้นมาถึง150เลยโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวว่าอ้าว ความดันสูง ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอาการปวดหัวไม่มีอะไรเลยนะแต่คือความดันสูงพยาบาลก็บอกไปนั่งพักอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปวัดอีกไปวัดอีกความดันก็ยังสูงอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยว หมอที่เขาตรวจอะค่ะเขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคือเราอะไม่ได้พักผ่อน แต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยพอกลับมา Sweden น่ะ เขาก็อยากให้เราตรวจเช็คร่างกายอีกรอบนึงเพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่ช่วงมีโควิดมาเนี่ยไอไม่ได้ไป ตรวจสุขภาพคือไม่ได้ไปพบแพทย์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวไอก็จะยื่นบุ๊กเวลากับคุณหมอนะคะก็จะไป ตรวจ ความดันแล้วก็ตรวจเลือดอะไรเงี้ยด้วยค่ะว่ามันมี ไขมันเยอะไหมหรือมันอะไรยังไงนะคะ แต่ว่า กลับมาที่ Sweden ใช่ไหมเอาไอกลับมาถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมคะวันที่24กรกฎาคม ตอนนี้ร่างกายเป็นปกตินะคะ ตื่นเช้ามามือก็ไม่บวม แล้วก็มันจะมีกางเกงยีนอยู่ตัวหนึ่งที่ไอซื้อที่เดอะมอลล์โคราชนะคะ มันจะเป็นไซส์ S M L ใช่ไหมคะปกติเนี่ยถ้าเป็นไซส์ของฝรั่งเนี่ยไอจะใส่ไซส์ M แต่วันนั้นคือไอใส่ไซส์ M ไม่ได้วันที่ไอไปลองกางเกงที่เดอะมอลล์นะคะ ไอก็เลยต้องเลือกไซส์ L คือเป็นไซส์ใหญ่ นะคะก็ตอนไปลองกางเกงก็แบบตกใจมากแบบเฮ้ยเราแบบตัวมันฉุมากอะทุกคน แต่พอกลับมา Sweden กางเกงตัวนั้นหลวมทุกคนเชื่อไหม กางเกงตัวนั้นหลวมทั้งที่ว่ากางเกงตัวนั้นน่ะตอนไอใส่อยู่เมืองไทยคือคับมาก แล้วไอก็ซักไปแล้วนะซักไปแล้วนะคะเพราะปกติกางเกงยีนเนี่ยแล้วมันไม่ใช่กางเกงยีนยืดไม่ใช่ผ้าแบบสแปนเด็กอะไรเนี่ยมันเป็นกางเกงยีนที่แบบ ทรงของมันเลยอะเป็นผ้าที่แบบไม่ใช่ผ้ายืดไอก็ซักไปแล้วครั้งหนึ่งโดยปกติกางเกงยีนถ้าเราซักเนี่ย เหมือนผ้ามันอาจจะ เข้ามาอยู่ในฟอร์มแล้วเวลาซักกางเกงยีนเราจะต้องไม่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมคะเพื่อไม่ทำให้ผ้ามันเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซักอะตอนอยู่เมืองไทยพอซักเสร็จใส่เข้าไปมันก็ยังแบบมันยิ่งฟิตนะทุกคนแล้วก็รัดพุงมากเพราะมันจะเป็นกางเกงเอวสูงแต่พอกลับมา Sweden กางเกงตัวนั้นหลวม แล้วไอก็มันมีอยู่วันหนึ่งไอ ชั่งน้ำหนักนะคะไปกับแม่นี่แหละไอจำไม่ได้ว่าไอไปชั่งที่ไหน แม่น้ำหนัก55นิดๆไอน้ำหนัก 58.5 น้ำหนักไอขึ้นไปเกือบ59ณวันนั้นนะคะที่อยู่เมืองไทย คือไอตกใจมากเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนสภาพร่างกายอยู่ในสภาวะปกติแล้วเพราะว่า ไอลองชั่งน้ำหนักเมื่อวานนะคะตอนช่วงเช้าๆนะคะก็น้ำหนักลดลงมาเหลือ57ก็คือโดยปกติเนี่ยไอจะน้ำหนักอยู่ที่57นะคะ56ครึ่งถึง57แต่ว่า57เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่อยู่ระดับสูงสุดของไอแล้วนะคะที่อยู่ Sweden เนี่ย นะคะนั่นแหละก็ตอนนี้ก็คือตัวไม่บวมแล้วนะทุกคนมือไม่บวมเท้าไม่บวมแล้วก็เลยน่าคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ อากาศหรือเปล่าใช่ไหมคะอันนี้ไม่รู้ใครมีความรู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่าช่วยบอกที นะคะ มันน่าจะอยู่ที่อากาศอะทุกคน เมืองไทยพองลมได้ไป Sweden เอาลมออก ไม่รู้นะดุมันเป็นจริงๆดุคือ จากที่ตัวเราบวมๆอะมันยุบ มันยุบ กางเกงตัวไซส์ L ของพี่อะหลวมหลวมไปเลยคือพี่ดึงเอวออกอะเอวก็ยังว่างเยอะในขณะที่ตอนที่อยู่เมืองไทยพี่ใส่อะแน่นพอดีเลยแน่นแล้วแบบเวลาพี่ไปกินข้าวกับเพื่อนเนาะพี่ก็นั่งลงอย่างเงี้ยแบบว่าอ๋อจะเป็นลมคือมันแน่นไงกินเยอะยิ่งกินเยอะแล้วกางเกงมันไม่ยืดไงตัวเองมันก็ <chuckles> เหมือนจะเป็นลม แต่อยู่ที่นี่กางเกงหลวมแล้วอะ <chuckles> สวัสดีพี่ยูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ <chuckles> ไม่รู้เพื่อนบ้านทำอะไรนะเสียงดังมาก เข้าใจว่ามีหลายคนนะคะอยากจะดูความป่า <chuckles> ความที่ไอแบบว่าเข้าไปเก็บเห็ดไปเก็บบลูเบอร์รี่แต่ว่ายังไม่ได้ไปหรอกทุกคนเพราะว่าวันนี้ทำงานก็เลิก สองทุ่มครึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้ทำงานเลิก หกโมงเย็นนะคะเดี๋ยวไอจะ พาไปดูต้นส้มนะคะ กลับมาลุ้นอย่างเดียวว่าต้นส้มจะตายไหม บ่าวพงบอกว่า วันนี้บ่าวพงแวะมาให้กำลังใจนะครับค่ะขอบคุณค่ะทราบแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ไอจะพาไปดูตอนไอกลับมาไอลุ้นว่า เดี๋ยวนะทุกคนนะแป๊บหนึ่งขอแอบดูก่อนว่าใครลากกระเป๋า อ๋อ มีเพื่อนบ้านเขากำลังจะเดินทาง เห็นลากกระเป๋าเดินทางค่ะ เรากลับมาเพื่อนบ้านเดินทาง ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูต้นส้มแสนรักนะคะ นี่นี่นี่ทุกคน คือต้นส้มต้นเนี้ย มันเป็นต้นส้มที่แบบ เราได้มาในวันที่เราแต่งงานนะคะ ในวันแต่งงานของเราที่ Sweden เราได้มาเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปี 2011 นะคะ ปีนี้ 2022 และต้นส้มเนี้ย มันคือ ไอเปรียบเทียบนะว่ามันเป็นความรักของไออะไรอย่างเงี้ยทุกคนไอก็จะดูแลเขาอย่างดีเติมดินนะคะเปลี่ยนกระถางตอนได้มากระถางผอมๆเอง กระถางผอมแค่เนี้ย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนกระถางใหญ่มากตัวนี้ก็คือเปลี่ยนมาหลายปีแล้วแล้วก็เราก็จะมีการเติมดินปีนี้ยังไม่ได้เติมเลยนะคะ แต่กลับมาทุกคนดูสิว่ามัน Amazing แค่ไหนออกดอกเฉยเลย ออกดอกแล้วก็แตกใบ นะคะแตกใบเต็มไปหมด สวัสดีค่ะ คุณอะไรนะคะนาดูเหรอคะ น่าดูสวัสดีจ้า ใครเอ่ยเอ๊ะ เรารู้จักกันไหมช่องนี้แต่ว่าขอบคุณมากๆที่มาทักทายพี่ใหญ่พี่ใหญ่พาดูต้นส้มต้นนี้ก่อนทุกคนดูสิว่ามันออกดอกทุกคนเห็น เห็นดอกเขาไหมคะ สีขาวๆที่เป็นปุ่มๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มันซ่อนอยู่ข้างในนั้น มันอาจจะไม่ชัดเนาะ แต่ว่ามันออกดอกมาเยอะมาก อย่างเงี้ยค่ะ มันออกดอกมาทุกแขนงที่มันจะออกได้ แล้วมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ อภิชาติเชตนะ สวัสดีค่ะคุณอภิชาติ วันก่อนไปเที่ยวอีเกียนึกถึงพี่ไอเลย อีเกียที่เมืองไทยหรือที่ไหนคะ พี่ไอกลับมา Sweden แล้วนะคะใครไปอีเกียสาขา ที่พี่ไอทำงานนะคะคนเรียดก็ไปแวะทักทายพี่ได้นะคะ มีคนไทยหลายคนบางทีเขาไป กิ่งนี้ต้องตัดนะคะกิ่งนี้เขาตายแล้ว เหมือนเขาไปซื้อของแล้วบางคนเขาเหมือนเขาจำเราได้เหมือนเขาเคยเห็นเราในคลิปอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ้มๆนะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่รู้จักเราเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ใช่คนดังเนาะเราแต่ว่าคือแบบบางคนเขาอาจจะเคยดูผ่านๆไง เคยดูผ่านๆแล้วก็อาจจะแบบเฮ้ยคนนี้คุ้นๆหน้าอยู่อะไรเงี้ย เราก็เป็นแค่ช่องเล็กๆช่องน้อยๆนะคะทุกคน อันนี้จริงๆมันมีไอเบียนไกลตัดอยู่นะแต่ไม่ได้เข้าไปเอาก็เลยใช้มือเด็ดนะคะ นี่ ต้นส้มของไอนะคะ มาทันเมาส์มอยตุ๊กสวัสดี ต้าเองเด้ออภิชาเชตนะ เดี๋ยว น้องต้าน้องต้านี่น้องต้าไหนต้าที่เคยเป็น ลูกน้องพี่ไอหรือเปล่าหรือต้าไหน <laughs> มันมีหลายต้านะ <laughs> แนะ บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าเป็นต้าไหนต้าเองคือพี่ใหญ่ต้องขอโทษนะบางทีเราอาจจะเคยรู้จักกันแต่พี่อะจำไม่ได้เพราะว่า หนึ่งพี่ใหญ่อายุมากขึ้น สวัสดีทุกคนในช่องนี้ด้วยพี่ไออายุมากขึ้นปีนี้พี่ไออายุ48ปีเต็มนะคะอีกไม่กี่ปีก็เต็ม50ทีนี้แล้วงานที่พี่ไอทำอ่ะ พี่ไอเจอคนวันหนึ่งหลักพันนะเพราะพี่ไออยู่อีเกียเป็นพนักงานขายแล้วก็ยืนแคชเชียร์ด้วยทีนี้ วันหนึ่งมันจะมีคนผ่านเข้ามาในสมองในตาเราเนี่ยเยอะมากผ่านไปผ่านมาผ่านไปแล้วมันทำให้เราแบบ เหมือนสมองเราล้นๆในเรื่องของจำคนน่ะจริงๆอันนี้ยอมรับเลยว่าบางทีอะจำไม่ค่อยได้ จำชื่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ลาออกไม่ได้บอกใครเลยเดี๋ยวนะลาออกไม่ได้บอกใครเลย อีเกียสาขาใกล้ รอยต่อของฟินแลนด์ค่ะพี่ไอ อ๋อโอเค อีเกีย สาขานั้นมันน่าจะเป็นสาขา ฮับปารันดาอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้นะคะที่มันเป็นรอยต่อของฟินแลนด์กับ Sweden มันจะมีอีเกียสาขาหนึ่งเล็กๆสาขานั้นจะน้อยๆนะคะ เอาหาที่นั่งอีกแล้ว <laughs> คนเฒ่า เดี๋ยวนะ ใช่ๆพี่ไอพี่ไอเคยดู report อยู่แบบเวลาเขามีการแข่งขันทางด้าน การขายกันเนี่ยนะคะเขาจะมีหัวข้ออยู่ว่าทั้งเรื่องขายหรือเรื่องการขายของแผนกไหนแล้วก็การ มันมีการแข่งขันกันเหมือนเปรียบเทียบระหว่าง plant กับ plant อย่างเช่นแต่ก่อนเราอยู่ที่ซีเกตมันก็จะมี plant ของประเทศไทยก็จะมี เทพรักษ์มีโคราชสมัยก่อนมีเวลโกรด้วยสมัยพี่เข้าแรกๆนะคะเวลโกรโชคชัยอะไรพวกนี้ เขาก็จะมีการแข่ง performance กันว่าสาขาไหนทำ performance ออกมาได้ดี นะคะอะไรประมาณนี้ อันของอีเกียเนี่ยมันอยู่ในส่วนของงานขายเนาะมันก็เหมือนกันค่ะมีการเปรียบเทียบ performance การทำงาน ก็เราก็เลยจำได้ว่ามันมีสาขาหนึ่งอ่ะอยู่ติดกับฟินแลนด์เรายังเคยถามเพื่อนๆร่วมงานว่าไอ้สาขานี้มันอยู่ไหนวะทำไมชื่อมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ น้องน่าดูอยู่สรุปหนูอยู่ที่ Sweden ใช่ไหมคะ แต่หนูอยู่ทางฝั่งโน้นเนาะ คนไทยเป็นพนักงานอีเกียหลายคนเลยใช่ๆตอนนี้เขาเริ่มรับคนไทยเยอะขึ้นนะคะแต่รู้สึกว่าพี่ไอจะเป็นรุ่นบุกเบิกเพราะพี่ไอจะเป็นรู้สึกจะเป็นคนไทยคนแรกในสาขาพี่นะพี่ก็ทำมาจะ6ปีแล้วในสาขานี้แล้วตอนพอประมาณ 2-3 ปีให้หลังก็เริ่มมี เขาก็เริ่มรับคนไทยเพิ่มขึ้น <laughs> 48 ยังหน้าเด็กค่ะพี่ไอ เด็กจริงเหรอต้องมาดู ดูอะไรนะ ตีนกา สวัสดีคุณยายค่ะ สวัสดียายพานะคะ ไอกลับมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่วันอาทิตย์ค่ะ <laughs> สรุปต้านี่เคยเป็นลูกน้องพี่ไอใช่ไหมที่บอกว่าลาออกไม่ได้บอกใครเนี่ย อ๋อ เฟิร์นอยู่ฟินแลนด์ แต่ข้ามไปเที่ยว ซื้อลูกอมที่นั่นผุนนะ <laughs> เอานี่เฟิร์นเหรอ หนูเปลี่ยนชื่อช่องเป็นหน้าดูเหรอ ใช่ไหมเฟิร์นที่พี่ไอก็เคยดูหนูสมัยก่อนนะ สรุป ใช่เฟิร์นใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวสิ น้องเฟิร์นที่เป็นคนใต้อ่ะ ที่อยู่ฟินแลนด์น่ะ แต่ว่าหนูจะ ทำคลิปบ้างไม่ทำคลิปบ้าง แล้วหนูก็อยู่ฟินแลนด์บ้างอยู่เมืองไทยบ้าง อันนี้พี่ไอจำได้อยู่นะเนี่ย <laughs> กีตาร์โพโลกิสิกอ้าวกีตาร์ เครียดตะต้านี่นะพี่ก็ถามอยู่ต้าไหน เพราะว่าพี่อ่ะมีลูกน้องชื่อต้าแล้วเป็นผู้ชายด้วย ต้าทำไมลาออก พี่อ่ะจะบอกว่าตั้งแต่เดี๋ยวนะพี่อ่ะถามหาต้าช่วงที่ มันจะมีช่วงหนึ่งก่อนที่พี่จะบินกลับไปเมืองไทยแล้วคนที่โลจิสติกอ่ะเขามา train แคชเชียร์ต้า พี่อ่ะถามหาต้า พี่ถามหากับ ใครสักคนหนึ่งในนั้นแหละที่มา train เขาบอกว่า อ๋อ พี่ถามกับไอ้นี่ต้าพี่ถามกับคนที่ชื่อกับน้องอะไรนะ ไอ้ฟอฟาซิลฟอซิลฟาซิลและฟอซิลออกชื่อสิ เขาบอกว่าน้องอ่ะไปเรียน น้อง อะไรนะ Tjänstledigt แล้วก็เรียน100%พี่ก็เลยว่า เดี๋ยวต้าคงกลับมามั้งอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูซิลาออกไปเฉยเลย แต่ว่าการเรียนมันก็สำคัญกว่านะ เอาแล้วอยู่ดีๆ มาแอบดูพี่ไอไลฟ์เฉยเลย ต้าทำคลิปทำช่องสิ <laughs> เราจะได้ contact กัน เอ๊ะ เราเป็นเพื่อนกันใน Facebook หรือยังต้า พุ่นน่ะ พี่ไอขอตัวทำงานก่อนนะ <laughs> โอเคเฟิร์น เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ พี่คิดว่าข้าวพี่น่าจะสุกแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปทำงานตอน 11:30วันนี้เข้างานเที่ยง ทันยังไงก็ทันนะคะ ต้า พี่จะบอกต้าว่าคนเข้าห้างเยอะ เมื่อวานพี่ไปทำงานวันแรกพี่เกือบเป็นลมเพราะว่าพี่เป็น jet lag แล้วใจพี่ก็สั่นเนาะ เพราะพี่ตื่นตั้งแต่ตี 3แล้วพี่ก็ตื่นตี 3มาทุกเช้าทุกวันเลย แล้วเมื่อวานพี่ก็รู้ว่าเออ พี่ต้องไปทำงาน แล้วพี่ต้องพยายามแบบ นอนให้เยอะที่สุด แต่ว่าคือพอตี 3ปุ๊บร่างกายมันตื่น ทีนี้พอตื่นเสร็จ จะทำยังไง ไปทำงานก็ต้องเข้างาน9:50เนาะปกติถ้าไปเช้า ทีนี้พี่ก็ กาแฟเป็นตัวช่วยนะคะ พยายามจะนอนแล้วแหละ คือเปิดคลิปแล้วก็ดูคลิปที่เขาเดินป่า แล้วให้คลิปมันกล่อมเรานอน แต่มันก็ไม่นอน คือเหมือนร่างกายมันนอนเต็มที่แล้ว 7 ชั่วโมง ก็เลยต้องตื่นขึ้นมา แล้วก็ ประมาณตี 4กว่าๆพี่ขุนตื่นขึ้นมาถามว่า จะเอากาแฟเลยไหม <laughs> แกก็ไปตั้งกาแฟให้บอกดื่มกาแฟแก้วแรกตี 5แล้วก็ประมาณสัก6 โมงกว่าๆลุกอาบน้ำแต่งตัวนู่นนี่นั่นประมาณ8 โมงกว่าดื่มกาแฟอีกแล้ว แต่ก็คือดื่มไปอย่างนั้นแหละมันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะทุกคน คือมันง่วง กินข้าวเสร็จก็ปั่นจักรยานไปทำงานไอ้ตอนปั่นจักรยานไปทำงานก็ถ่ายทุกคนดู จริงๆแล้ว มันไม่ได้แบบว่าตื่นแล้วสดชื่นนะ แต่คือเหมือน มันใช้ชีวิตไปแบบคล้ายๆหุ่นยนต์อะคล้ายๆอัตโนมัติอะทุกคนเออแล้วเราคิดว่าเดี๋ยวพอไปถึงที่ทำงานอะเราเจอคนเยอะๆ แล้วเราทำงานไปเดี๋ยวเราก็จะ wake up เราจะตื่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ช่วยได้แต่พอถึงช่วงเวลาที่มันเป็นเวลากลางคืนของเมืองไทย ร่างกายมันแบบเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะตัวเอง เหมือนไฟดับอะเหมือนแบบ อยู่ดีๆแบตเตอรี่มันหมด พอประมาณ5 โมงกว่าๆแล้วเริ่มแบบ ก่อน5 โมงสิก่อน5 โมงเย็นมันมีอาการเหมือนแบบ สมาธิไม่มีแล้วมันก็จะลนๆมันก็จะเป็นอาการเหมือนแบบฉันจะเป็นลมแล้วฉันเหนื่อยแล้วทีนี้ก็คลำหาในกระเป๋าก็เลยได้ไอ้ ยาหม่องน้ำเอาขึ้นมาดมขึ้นมาดม ดมดมแล้วก็เอาแตะๆที่จมูกนะคะ แล้วก็ มันก็ฮึดขึ้นมาอีกพอประมาณ5 โมงตรงก็มีคนมาเปลี่ยนเบรกพอดีก็เลยได้วิ่งขึ้นไปกินกาแฟกินกาแฟเสร็จกลับลงมาทำงาน ประมาณ6 โมงเย็นนะทุกคนง่วงอีก คือใจสั่นคือทุกคนรู้ไหม6 โมงเย็นของ Sweden มันก็จะเป็น1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มมันจะเป็น5 ทุ่มของเมืองไทยคือมันเป็นเวลาที่ไอนอนแล้วอ่ะ คือมันเป็น auto ทุกคนคือเหมือนแบบระบบมันจะจำอยู่ว่าตอนนี้มึงต้องนอนละที่เมืองไทย เพราะเรากลับเมืองไทย4 อาทิตย์ไง โอ้โหเมื่อวานนี้เป็นอะไรที่แบบ ต้อง fight มากๆ fight กับความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ ตานี่ก็จะหนัก หนักตามากแล้วก็แบบ รู้สึกว่าตัวเองตาเล็กลงจากที่เป็นคนที่ตาเล็กๆอยู่แล้วอะตามันก็จะ เล็กลงแล้วเหมือนมันจะปิดนะทุกคนเออแล้วแบบเวลา แล้วช่วงเย็นๆค่ำๆก็มีคนมาจ่ายเงินสดเยอะหน่อยไม่ได้จ่ายบัตรนะแล้วก็ต้องแบบว่านับเงินมันก็เลยกลายเป็นแบบโอ้ยแบบกลัวมากเมื่อวานกลัวผิดพลาดคือกลัวทอนเงินผิดเอาแดดออกโอ้ย ทุกคนจ๋า แล้วสรุปต้าไม่ได้ไปเรียนเหรอวันนี้หรือต้าทำอะไรอยู่อยากรู้จัง คุณปนัดดาสวัสดีจ้ะน้องไอกลับมาแล้วเหรอคะ เห็ดรออยู่นะน้องไอ <laughs> ไอยังบ่ได้ไปไอเฮ็ดงานก่อน พี่ปิ่นสวัสดีคิดฮอดคือเก่าคิดฮอดพี่เด้อน้องจุ๋มสวัสดีจุ๋มกินข้าวได้หรอบ่ไปผ่าตัด จุ๋มนี่ผ่าตัดทอนซิลแม่นบ่ <laughs> พี่ไอกลับบ้านม่วนคักบ่พี่มันกะ ม่วนตรงที่ว่าได้กินอันปีนี้ไปนี่กินหลายกินซุอย่างซุแนวอีหลี แต่ว่ามันบ่ม่วนก็ตรงที่ว่าอากาศมันร้อนเพราะปกติกลับเมืองไทยพี่ไอจะกลับช่วง ปลายปี ธันวาแล้วก็มกราแม่นบ่จ้ะซึ่งอากาศมันก็จะเย็นๆหน่อยแต่ว่าอันนี้เฮาเมื่อแบบ ปลายเดือนมิถุนา แล้วก็เกือบทั้งเดือนกรกฎามันร้อนอีหลีจ้ะ ร้อนร้อนแบบ ร้อนแบบทุรนทุราย <laughs> บอกบ่ถูก <laughs> เอ้า สิ <laughs> ช่วงนี้รอเปิดเทอมครับโอเค โหยต้าก็หยุดอยู่บ้านสบายได้ไปเที่ยวเลยสิ เนาะ พี่ละอิจฉาจริงๆ อิจฉาคนได้เรียนหนังสือ <laughs> ต้านี่ก็เป็นน้องคนไทยที่ทำอยู่แผนกเดียวกันนะคะแต่ก่อน นั่นแหละ แต่ต้าก็ลาออกไปแล้วพี่ใหญ่ก็ไม่มีคนไทยคนไหนที่จะพูดด้วยเลยมันจะมีน้องคนนึง ชื่อน้องน่าจะชื่อออยมั้งอยู่ ทำงานอยู่ส่วนร้านอาหาร แต่ออยนี่เขามี contact น้อยแล้วเขาก็แบบทำงานก็ไม่ค่อยจะได้เจอกันอย่างเงี้ยเพราะเขาอยู่ ร้านอาหารใช่ไหมร้านอาหารของอีเกียก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันแต่เวลา เคยแบบเจอน้องกำลังนั่งกินข้าวนะนี่เดินเข้าไปหาน้องเลยแล้วก็ทักทายเป็นภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะมีความเขินอายนิดนึงเขาจะยังเด็กๆอยู่อะไรเงี้ยแต่เราอะ เราคิดถึงความเป็นไทยแบบว่าเราอยากพูดภาษาไทยเนาะเพราะ แต่ละวันโสตประสาทมันก็อยู่แต่กับภาษาแบบภาษาบ้านเขาอย่างเงี้ย เมื่อวานเห็นแบบคนมาซื้อของอะค่ะเขาพูดไทย ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกเราคิดว่าคนฟิลิปปินส์เนาะ พอเดินเข้ามาถึงแคชเชียร์เขาก็ บอกลูกเขาว่าเออมาแม่จะช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาช่วยกันแพ็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ก็เลยบอกอุ๊ยคนไทยเหรอคะสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ ถ้าเราเจอเราก็รีบทัก <laughs> เพราะถ้าเราไม่ทักเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนไทยหรือเปล่าถ้าเขาไม่ดูชื่อเรานะคะ เพราะเขาก็คิดว่าเราแบบ ถ้าไม่ฟิลิปปินส์ก็คนจีนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็เดาๆกันไป <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะอันนี้คุณอะไรเนี่ย อุ๊ยอ่านชื่อไม่ออกอะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวจะไปแล้วนะจุ๋มผ่าตัดทอนซิลจ้ะพี่เพิ่งกินข้าวได้3มื้อจ้ะพี่โอเค น้ำหนักลดลงจะดีใจหรือเสียใจไม่รู้แต่ที่กินข้าวไม่ได้นี่เสียใจแน่นอน <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาทักทายเดี๋ยว ไอไปทำงานแล้วเด้อ <laughs> ข้าวน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวห้างใหม่เปิดเดี๋ยวผมเข้าไปเที่ยวโอเคครับ ยังตอนนี้เขายังไม่ได้ประกาศนะ ว่าจะเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงพี่ไอก็ เมื่อวานไปก็พยายามหาข่าวอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ยินข่าวอะไรยังเงียบอยู่เนาะ โอเค บ๊ายบายทุกคนก่อนนะ ขอตัวไปทำงานก่อน สวัสดีค่ะ ก่อนไปเราจะดูแอปเปิลก่อนไหม <laughs> เดี๋ยวกลับหน้ากล้อง นี่ค่ะ อันนี้คือมีพี่ๆที่เขาอยากดูว่าแอปเปิลมันดกไหม คือดกมากเลยนะทุกคน นี่ไม่ได้เดินลงไปข้างล่าง ไม่ได้เดินลงไปให้ดูข้างล่าง นะคะ อันนี้อยู่ตรง ชานหลังบ้านเนาะ ดกมาก ทุกคนดูสิ ต้นเล็กๆเอง ไปละ สวัสดีจ้ะทุกคน บ๊ายบาย